นี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าเรื่องของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังครับ ในประวัติศาสตร์ของแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ตลอดระยะเวลา 417 ปี แห่งการเป็นราชอาณาจักรอันเกรียงไกรในแว่นแคว้นสุวรรณภูมิ ที่มีพระมหากษัตริย์ปกครองมากถึง 33 พระองค์จาก 5 ราชวงศ์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกษัตริย์องค์ที่ 18 จากราชวงศ์สุโขทัย รู้สึกจะเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวที่มีตำนานเรื่องราว และบทบันทึกทางประวัติศาสตร์วีรกรรมแห่งความหาญกล้าถูกจดจานไว้มากที่สุด อีกทั้งพระองค์ยังทรงเป็นเทวกษัตริย์มหาราช ที่มีผู้เคารพศรัทธามากที่สุดอีกพระองค์หนึ่งตราบจนกระทั่งทุกวันนี้